พอดีว่าใส่เสื้ออันนี้มัน ไม่ค่อย มันเป็นแขนค้างคาวเนาะมันเป็นใหญ่ๆมันอาจจะเนี่ยจะเป็นสไตล์นี้นะคะเพื่อนๆตัวนี้นะคะ ฝ้ายเข็นมือค่ะทอมือย้อมสีธรรมชาติเลย ดูค่ะ แล้วก็ทอทอเป็นลวดลายขั้น มีทั้งสีเปลือกไม้แล้วก็สีครามนะคะเพื่อนๆตัวนี้อกถึงสามสิบแปดนะคะอกสามสิบแปดใส่คลุม สบายสวยเลย เป็นฝ้ายเส้นเล็กนะคะเบา ไม่หนัก ไม่หนักนะคะใส่คลุมแดดคลุมร้อนได้ นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบแบบซาเลน ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทมีตัวเดียวค่ะเพื่อนๆปกติงานญี่ปุ่นงาน ทรงยาวแบบนี้นะคะขายอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะคะพอดีเหลือตัวเดียวเหมยเอามาปล่อยปล่อยนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ยาวมาก ก็แบบ นะคะ ค่ะ เราไปต่อที่งานปักกันนะคะเพื่อนๆงานปัก งานปักเอา คอจีนมาก่อนเลย นี่ ดูค่ะดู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  เสื้อสวยมาก งานปักเธอแบบอลังการงานสร้างมาก นี่นะคะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะทอมือย้อมปึย้อมคามเข้มนะคะเพื่อนๆมีกระดุมเป็นเสื้อแบบป้าย เสื้อป้ายเหมือนทรงเหนือหน่อยนะคะเป็นเสื้อป้ายทรงเหนือหน่อยอกอยู่ที่สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด ใส่ได้นะคะสี่สิบถึงสี่สิบเลยใส่ได้สี่สิบนี่จะใส่พอดีพอดีเลยนะคะอกสามสิบแปดถึงสี่สิบ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะเพื่อนๆ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ แขนดูแขนเธอฝ้ายเข็นมือนะคะ ย้อมครามเข้ม สวยๆเลยปักแบบ อลังการงานสร้างมาก ดูค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ มีสองตัวนะคะเพื่อนๆนี่ นี่ด้วย ตัวนี้จะเป็นทูโทนแขน แขนเป็นครามอ่อนนะคะส่วน ตัวเป็นครามกลางๆมีกระเป๋าให้ด้วยกระเป๋าลึกใส่ตังได้ใส่ตังได้ไม่หายไม่หาย อันนี้ใส่ตังได้สวยเลยนะคะเพื่อนๆอกเท่ากันนะคะสามสิบสี่ถึงสี่สิบใส่ได้เลย ปักด้วย ดูปักดอกดาวเรือง สวยงามมาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ รวมส่งนะคะ เพื่อนๆค่ะ รุ่นนี้มีสองตัวนะคะ ค่ะ แล้วก็แขนสั้น อ่า นี่ก็งานปัก งามๆเลย ตกแต่งมีตัวเดียว ไม่เหมือนใคร เป็นเสื้อคอปาดแขนเลยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ย้อมแบบทูโทน มะเกลือ มะเกลือสีน้ำตาล น้ำตาลเข้ม แล้วก็จะเป็นน้ำตาลอ่อน อ่อนๆหน่อย แต่ก็เข้มอยู่ <laughs> แต่ไม่เข้มเท่าฝั่งนี้ แล้วงานปักเธอดูค่ะ ตึ๊ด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  แต่งเชิงด้วย เชิงด้วย เข็นมือเหมือนกันนะคะ แถวบ้านสกลเรียกตีนสินเนี่ยแหละค่ะ แต่งตีนสิน เนี่ย ด้านหลังเรียบๆ เนี่ย ตัวนี้ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ ฝ้ายเข็นมือเส้นใหญ่นะคะ งานมะเกลือ ย้อมธรรมชาติมะเกลือนะคะ ย้อมแบบสอง สอง สองสี ทูโทน เข้ม น้ำตาลเข้ม แล้วก็น้ำตาลออกอ่อนๆหน่อยนะคะ ตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะเพื่อนๆค่ะ ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ <laughs> เออ <laughs> อยู่ไหนเนาะ เสื้อ งานใหม่ อ่ะ งั้นไปต่อตัวนี้ นี่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นกระตุยเข็นมือเส้นเล็กนะคะ เพื่อนๆ ปัก ปักด้านหน้า เป็นคอวีเส้นเล็ก เส้นเล็กใส่สบายนะคะ อก สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด นะคะ ตัวนี้ไซส์ M ไซส์ L สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด งามๆเลยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เหมือนกันนะคะ ส่งฟรีค่ะ ยูฟ มาอีกแล้ว เสื้อหวานๆ น่ารัก แต่งลูกไม้ สวยๆ ค่ะ นี่แต่งแขน แล้วเธอแบบปักฝ้ายครามอะค่ะ สีขาวงาช้าง ฝ้ายคราม ทั้งตัว ดูด้านหลังก็ปัก ค่ะ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มางานปักต่อเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแขน แขนกุ้น แขนกุ้นนะคะเพื่อนๆ งานเย็บมือนะคะ ด้นมือ เย็บมือค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูค่ะ อืม สวยงาม ฝ้ายเข็นมือนะคะ มัดย้อม ฝ้ายกระตุยเอามาย้อมครามอีก ลงครามอีกทีหนึ่ง แล้วก็มัดย้อม ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะ หนึ่งพันสามร้อย ลดราคาพิเศษจาก หนึ่งพันแปดร้อย เป็นงานทำมืองานเย็บมือด้นมือนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เครื่องจักร ไม่ใช้เครื่องจักรเลย แฮนด์เมดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ดูมีกระเป๋าสองข้าง อก สามสิบแปด นะคะ อก สามสิบหก สามสิบแปด ใส่ได้ใส่สวยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอก สามสิบสี่ อยากใส่แบบหลวมๆมากๆ อันเนี้ยก็ได้นะคะ ถึง สามสิบแปด ใส่ได้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เอามาลดราคาพิเศษนะคะ ก็มีจะหนาวแล้วเนาะ หาเสื้อใส่เก๋ๆหรือยัง ดู เป็นแบบปักเน้นๆ เป็นเสื้อ เสื้อ เสื้อ เสื้อกั๊ก เรียกว่าเสื้อกั๊กก็ได้ เสื้อคลุมไม่มีแขนก็ได้นะคะ เพื่อนๆอกถึง สี่สิบ เลย นี่ ฝ้ายเข็นมือ แล้วก็ปัก ปักดอกไม้ ปักเน้นๆเลย นี่ ด้านหลังเธอ ก็ปัก แน่นมาก ตรงแขนถักโครเชต์ฝ้าย ให้ด้วย เก๋ไก๋มาก แล้วนี่ดูข้างนอกเหมือนเธอ เรียบๆ ไม่มีกระเป๋า